อันเล่อติดตามรัชทายาทจากจิ้งใต้ถึงเมืองหลวง ยกทหารเรือ30,000เป็นสินสอด เพื่อขอแค่ตำแหน่งพระชายา แต่ดูท่านสิ ในสายตามีแต่ตี้จื่อหยวนบนเขานั่น ท่านปรารถนาอะไร อันเล่อทำให้ได้ทุกอย่าง ทรงเครียดเรื่องโจรสลัดตงเชียน อันเล่อก็ช่วยกำจัดพวกมันทิ้ง ทรงเครียดกับคดีศาลต้าหลี่ อันเล่อก็เข้าประจันบานสู้กับเผยจาน พระชายารัชทายาท ถ้าไม่ใช่นางไม่แต่ง อันเล่อจึงทูลขอฝ่าบาทให้ปล่อยตี้จื่อหยวนลงจากเขาใต้ ขอรัชทายาท ต่อไปอย่ามองแค่นางได้หรือไม่ เหลียวมองอันเล่อข้างไกลบ้างนะ
漫天的烟霞照彻了夜幕，雪落了白头，期待你回眸。
Max ความบันเทิงที่ใช่เพื่อทุก gen enjoy ครบทั้งหนังดีซีรีส์ดังพากย์ไทย ครบทุกเรื่อง